Merry Christmas.
ลมเอ๋ยลม
รีวิวช็อกโกแลตโบราณ แกะยากแค่ไหน มาดูกัน
แกแกง่ายแล้ว
กินตำมะฮุง มันก็เลยเผ็ด เราต้องหาช็อกโกแลตโบราณมากิน ชิ้นละกี่บาทเอง
ห้าบาท
ห้าบาท
ซื้อมากองละจักบาท
ก็เกือบ หกเจ็ดสิบ
บอกมันบ่มันได้จักอัน
ไม่รู้อะ ซื้อมาหลายอันอยู่นะ ลองเคี้ยวดูสิครับว่าออกจากช่องฟิต
แถวมึงหักแถวว่าหันกูตัดเกือบบ่ได้
อืมจะเป็นยังไง อืมเฮ้ยรูดรูดรูด อืม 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 ช็อกโกแลตทองคำ <laughs>